เปิดคลิปมาคนดูถึงกับงงจะอ่านตัวหนังสือก่อน หรือว่าจะดูเด็กก่อน หรือว่าจะอะไรตัวเซ็นเซอร์ของแม่ก่อนตาไปหมดคลิปนี้ค่อนข้างล่อแหลมนิดนึงจะพาลูกไปสระว่ายน้ำเดี๋ยวนี้เขาก็รณรงค์กันแล้วเนาะแบบไม่ให้ถ่ายรูปลงรูปโป๊เปลือยใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อความปลอดภัยของลูกเต้าเดี๋ยวนี้คนไม่ดีมันเยอะเนาะอ่ะเข้าเรื่องคลิปนี้ก็คือต่อจากคลิปที่พาลูกไปห้างมาเมื่อวันก่อนอากาศมันหนาวมากไงพอถึงวันหยุดก็ไม่รู้จะพาลูกไปไหนเมื่อวานไปห้างมาแล้วใช่ไหมวันนี้ก็เลยจะพาเด็กๆไปสระว่ายน้ำลูกสาวขอมาหลายวันแล้วมามาหนูอยากว่ายน้ำอยากว่ายน้ำอยากว่ายน้ำไม่ได้อยากไปว่ายที่สระนะอยากไปว่ายที่ทะเลสาบตอนนี้มันไม่ได้ลูกเพราะทะเลมันถูกสาบถูกสาบให้กลายเป็นน้ำแข็งทะเลสาบตอนนี้คนเขาก็ไปเล่นสเก็ตกันมันเป็นน้ำแข็งไปหมดคลิปที่ถ่ายวันนี้ก็คือเห็นปะปามังคุดแวบๆใช่ไหมทำไมไม่ให้พ่อไปส่งทำไมต้องปั่นจักรยานไปไม่มีใครสงสัยอยากเล่าเอง
ลาย เดี๋ยว นั่น เมื่อ แต่ แล้ว ไม่
คลิปวันนี้ก็คือป้าปามังคุดรถพังจ้ะกำลังรอปู่มาลากรถไปที่ร้านซ่อมรถเคยเล่าไปเมื่อวันก่อนนั่นแหละรถพังตู้เย็นพังพร้อมกันนั่นแหละเป็นช่วงเวลาในคลิปนี้นี่แหละอะไรจะพังก็พังไปแต่ร่างของแม่จะพังไม่ได้ต้องไปต่อต้องพาลูกไปสระว่ายน้ำต่ออ่ะลูกพร้อมจักรยานพร้อมส่วนแม่ยังไม่พร้อม
ที่
<laughs> ยังไม่พร้อมแต่ก็ต้องไปเวลาที่เราเดินทางออกจากบ้านก็คือบ่ายสองครึ่งเพราะว่าต้องรอเด็กชายออสการ์ตื่นจากนอนกลางวันก่อนเนื่องจากเราจะไปสระว่ายน้ำไงก็ต้องรอเด็กๆขับถ่ายของเสียให้เรียบร้อยเอลิซาเนี่ยไม่เป็นห่วงเพราะว่าเขาเข้าห้องน้ำเองได้แต่เด็กชายออสการ์ยังใส่แพมเพิร์สอยู่ยังบอกไม่เป็นแล้วสระว่ายน้ำตรงเนี้ยเขาไม่ให้ใส่แพมเพิร์สจะไปเนี่ยแม่ก็ต้องสร้างความมั่นใจว่าลูกชายจะไม่ไปเกิดอุบัติเหตุกลางสระแน่นอนก็คือทำจากที่บ้านไปเรียบร้อยแล้วถ้าลูกคนเดียวมันยังพอได้ไงแต่ลูกสองไหนจะอีกคนหนึ่งขี้แตกกลางสระอีกคนหนึ่งก็จะวิ่งไปลงสระโอ้เออนั่นแหละมันมันแบบแค่คิดก็เหนื่อยแล้วพูดง่ายๆก็คือให้ขี้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านภูมิวันนี้ที่เราปั่นจักรยานกันมาก็คือลบสิบหกองศาลบสิบหกองศา
เวลา และ เด็กหญิง ก่อน คือ อุณห หนาว
จนไม่มีคำบรรยายแต่สามแม่ลูกและน้องโชคทมินก็มาถึงสระว่ายน้ำโดยสวัสดิภาพแล้วเหมือนกันเนาะที่ไม่ได้มาพอมาถึงนะเด็กชายออสการ์ก็แบบงงๆยืนแล้วก็แบบว้าวว้าวแบบฉันอยู่ที่ไหนคือเขาเคยมาตอนเป็นเด็กหลายครั้งแล้วแต่ช่วงนี้เขาโตขึ้นเขาเริ่มแบบเข้าใจอะไรหลายอย่าง
แต่ นาน
ก็คงอาจจะจำไม่ได้ว่าเคยมาแล้ววันก่อนนั่งรถเมล์แบบ
วัน
วี ไอ พี ใช่ไหมวันนี้มาสระว่ายน้ำก็ วี ไอ พี อีกแล้วมาวันธรรมดาไงไม่มีคนเลยนี้เด็กชายออสการ์ยังงงๆก็เลยสำรวจก่อนสำรวจขอบสระอยู่
ตอน
สามหมื่นสี่พัน รอบกว่าจะลงน้ำได้น้ำไปประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงเวลาพักผ่อนรับประทานไอติมเล่นน้ำไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่ามันอุยุอายะเนาะใจยิ่งกว่าได้เล่นน้ำก็คือได้กินไอติมก็กินด้วยไอติมมะม่วงอันนี้อร่อยมากไอติมเสร็จก็ลงไปเล่นน้ำกันต่ออีกน่าจะชั่วโมงครึ่งอันนี้คือเด็กชายออสการ์พักเบรกขึ้นจากสระเดินมาลื้อกระเป๋าแม่หาของกิน
เล่น ตอน ดี แม่ กิน
ไม่มีลูกมีแต่น้ำผลไม้กินน้ำผลไม้ไปก่อนสงสัยแบบเล่นเหนื่อยแล้วหิวข้าว
ขออภัยท่านผู้ชมที่เสียงในภาพมันแบบไปคนละทิศละทางเพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่าย
พอขึ้นจากสระใช่ไหมก็ต้องมาอาบน้ำตอนอาบน้ำนี่แหละโอ้โห
ภาค
ไม่ถูกไม่รู้จะพากยังไง
ตอนอาบน้ำเนี่ยแม่หนึ่งลูกสองเนาะเด็กชายออสการ์เนี่ยนั่งในเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ที่เขานั่งกินข้าวในครัวนี่แหละ
ก็นั่งสงบนิ่งเพราะว่าเหนื่อยแบบจะหลับอยู่แล้วส่วนลูกสาวก็คือต้องสระผมแล้วจะไม่ยอมสระแล้วแม่ก็ขึ้นจากสระแม่ก็อยากจะสระผมด้วยคือแบบอุยุอายะมาก
ส่วน คือปกติถ้ามากับลูกสาวสองคนน่ะอาบน้ำสระผมเสร็จเราก็จะไปเข้าซาวน่าแป๊บหนึ่งให้ตัวมันแห้ง
แต่รอบนี้เด็กชายออสการ์มาด้วยไงคิดว่าเออมันร้อนเกินไปก็เลยไม่ได้พาเข้าซาวน่าน้ำสระผมเสร็จก็มาตรงที่ล็อกเกอร์เช็ดตัวจะใส่เสื้อผ้าใช่ไหมก่อนนู่นมากันสามแม่ลูกลูกสาวดิฉันอาละวาดวิ่งทั่วสระว่ายน้ำไม่ใส่เสื้อผ้าแม่ก็ไม่ได้ใส่ก็คือแก้ผ้าวิ่งไล่จับกันจ้ะแต่เราได้บทเรียนมาแล้วไงครั้งนี้ก็เลยรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีแม่ต้องใส่เสื้อผ้าก่อน
อาบ ครั้ง ใส่ให้ตัวเองก่อน
เสร็จแล้วก็ค่อยไปใส่ให้ลูก
แต่วันนี้มา
แตกเด็กหญิงเอลิซาใส่เสื้อผ้าเองทำเองทุกอย่าง
แถมยังช่วยแม่เก็บของเก็บกระเป๋าเรียบร้อย
แพ็คกระเป๋าใส่เสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยเสร็จก็ออกมาด้านนอกมันจะเป็นกระจกแล้วเขาก็มีเครื่องไดร์เป่าผมให้ผมกันมาทั้งสามแม่ลูกไงก็ต้องมาเป่าผมให้แห้งก่อนถ้าไม่อย่างนั้นเด็กๆจะไม่สบายได้พอมาถึงตรงนี้เท่านั้นแหละลูกสาวดิฉันนึกขึ้นมาได้อ้าวเรายังไม่ได้เข้าไปในซาวน่าเลยนะมามาเท่านั้นแหละถอดเสื้อผ้าถอดรองทงรองเท้าจะเข้าไปอีกรอบหัวกันอยู่พักใหญ่กว่าจะยอมจากที่ยอมรับข้อตกลงว่าจะไม่เข้าซาวน่านะไม่เข้าซาวน่านะวันนี้ก็ต้องมาเป่าผมให้แห้งผมลูกสาวก็เป่าไม่แห้งสักทีผมแม่อีกเด็กชายออสการ์ก็จะปีนขึ้นมาบนโต๊ะวุ่นวายมากก็เลยตัดสินใจว่างั้นผมตัวเองไม่เป่าละกันไปเปียกๆอย่างนี้แหละอากาศข้างนอกก็คือลบสิบเจ็ด
สระ พอ ทับ ยุบ หลัง แม่ สภาพ
สิบแปดองศาแต่มันมันเป่าไม่ได้ลูกดิฉันวุ่นวายมากจากเป่าผมมาถึงตอนใส่ชุดกันหนาว
เสร็จ
ข้างนอกมันหนาวไงก็จะใส่หมวกถุงมือรองเท้าตอนนั้นในใจก็คิดตลอดว่าไม่น่ามาเลยกูไม่น่ามาเลยไม่น่าเลยหิ้วกันออกมาขึ้นจักรยานพ่วงได้ลูกสาวถามว่ามามาวันนี้สนุกมากเลยนะเมื่อไหร่เราจะมากันอีก
หอบ
<laughs> ตอนนั้นแม่อึ้งไม่รู้จะตอบลูกว่ายังไงวันหลังแล้วกันนะลูกวันหลังที่แปลว่าไม่มาอีกแล้วยืนยันความเป็นปุกกี้ตัวจริงด้วยกันพอจับเด็กๆขึ้นจักรยานพ่วงเสร็จใช่ไหมจะสตาร์ทเครื่องอ้าวลืมแบตเตอรี่แล้วลูกก็คือขึ้นบนพ่วงแล้วไงก็ต้องถอดพ่วงออกจากจักรยานเข็นลูกกลับเข้าไปเอาแบตเตอรี่อีกรอบ
ในใจตอนนั้นก็คือ
ดวงฉันไม่ถูกโฉลกกับสระว่ายน้ำแน่ๆฉันจะไม่มาที่นี่อีกแล้วใช่ดวงเราไม่ถูกโฉลกกันแน่ๆหรือว่าแท้จริงแล้วดวงเราไม่ถูกโฉลกกับลูกหรือเปล่าไปไหนหยุ่มกันตลอดมาถึงบ้านนี่คือทุ่มหนึ่งแล้วนะเวลาหนึ่งทุ่มตรงแล้วนะจากบ้านไปตั้งแต่บ่ายสองครึ่งกลับถึงบ้านทุ่มตรงเล่นน้ำนานใช่ไหมไม่ใช่
ต้อง เอ๊ะ ออก ลูก
มัวแต่วิ่งไล่จับกันใส่เสื้อผ้า
มาถึงก็โทรเรียกป๊าป๊ามังคุดเลยเธอต้องลงมารับลูกและจักรยานไปเก็บให้เรียบร้อย ฉันไม่ไหวแล้ว
ป๊าป๊ามังคุดก็ลงมาด้วยสีหน้าเบิกบานใจว่าปุกกี้เรามีรถใช้แล้วนะ เธอไปกับลูกมาเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
ป๊าป๊ามังคุดไม่ได้รับคำตอบอะไรนอกจาก มาคิดย้อนตอนนี้ก็ตลก
ไปโมโหเขาทำไม เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
เราก็แค่เหนื่อยกับลูก
และเราก็เป็นคนอยากที่จะพาลูกไปเอง
โชคดีที่ป๊าป๊ามังคุดทำอาหารไว้รอแล้วมาถึงก็
กินข้าวเปลี่ยนชุดนอนเลยจ้ะเพราะว่าอาบน้ำมาจากที่นู่นแล้ว
คืออุณหภูมิในสระว่ายน้ำมันอุ่นมาก และพอมันอุ่นมากๆเนี่ย
มันทำให้เราเพลียเนาะง่วงนอน ไม่ใช่แค่ลูกนะ แม่ แม่นี่คือเพลียตั้งแต่ยังไม่ออกจากบ้าน
เด็กชายออสการ์ถ้าพูดได้คงบอก
มามาหยุดหน้าตึงใส่ป๊าป๊าก่อน ผมง่วง มาจัดการผมก่อนอยากนอนมาก
และนี่ดูสภาพผมดิฉันที่
มาจากสระว่ายน้ำยังเป็นผมอยู่หรือเปล่าก็เลยคิดว่าต้องอาบน้ำสระผมอีกรอบแล้วแหละ
เสร็จแล้วก็มานอนดู Netflix ที่กำลังฮิตมากทั่วบ้านทั่วเมืองที่สวีเดนนะวันนี้ก็คือ Love is Blind Sweden
ก่อนหน้านี้ส่วนตัวดิฉันก็เคยดูของ ยู เอส เอ เนาะซึ่งแบบเขาจะชอบด่ากันนู่นนี่นั่นทะเลาะกันน่ะ แต่พอมาดูของสวีเดนก็คือแบบได้เห็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมความคิดต่างๆของคนสวีเดนที่แท้ทรู
การพูดจาแสดงความคิดเห็นแบบปานีประนอมแบบคนสวีเดนอะเออ ถ้าใครแบบมีเวลาก็ไปหาดูกันได้
สรุปการเดินทางไปสระว่ายน้ำของเราในวันนี้ถึงแม้จะไม่ได้แก้ผ้าวิ่งไล่จับกันเหมือนที่เคยเป็นมาก่อน
แต่
ก็เหนื่อยไม่แพ้กันจ้ะนี่ผ่านมา สามสี่ อาทิตย์แล้วยังเหนื่อยอยู่เลย
พูด
ไปอย่างนั้นแหละว่าจะไม่พามาอีก ถึงเหนื่อยแค่ไหนก็ยังต้องพาไปอยู่ดี
เราจะเอาความเหนื่อยของเรามาปิดกั้นประสบการณ์การเรียนรู้ของลูกไม่ได้
แต่เราสามารถเลือกที่จะพาลูกอยู่บ้าน เข้าป่าได้
เวลาอยู่ในป่า
จะร้องกรีดเสียงดังอะไรก็เชิญเลยตามสบายไม่มีใครได้ยินไง ช่วงนี้คลิปมาช้าหน่อยนะ ดิฉันทำงานเกือบทุกวันเลยค่ะทุกคนพอถึงวันหยุดก็นี่แหละได้มานั่งตัดคลิป ถึงจะมาช้าแต่มาแน่นอน
เราสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ คอมเมนต์ให้ด้วยก็ดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮดัว